เรื่องราวความเชื่อในวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปกันที่วัดเพชรสมุทรวรวิหารหรือวัดหลวงพ่อวัดบ้านแหลมจังหวัดสมุทรสงครามที่นี่มีคนกล่าวไว้ว่าหากไปถึงเมืองสมุทรสงครามแล้วไม่ได้ไปกราบหลวงพ่อวัดบ้านแหลมก็เหมือนไม่ได้มาเมืองสมุทรสงคราม หลวงพ่อบ้านแหลมเป็นพระพุทธรูปสำคัญคู่บ้านคู่เมืองของชาวสมุทรสงครามมีตำนานเล่าสืบต่อกันมาว่ามีพระพุทธรูปสามองค์เป็นพี่น้องกันลอยตามน้ำมา หลวงพ่อบ้านแหลมอัญเชิญขึ้นประดิษฐานณวัดบ้านแหลมหรือวัดเพชรสมุทรวรวิหารจังหวัดสมุทรสงคราม องค์กลางคือหลวงพ่อโสธร อัญเชิญขึ้นประดิษฐานที่วัดโสธรวรารามจังหวัดฉะเชิงเทรา ส่วนองค์น้องสุดท้องคือหลวงพ่อโตอัญเชิญขึ้นประดิษฐานณวัดบางพลีใหญ่ในจังหวัดสมุทรปราการ หลวงพ่อบ้านแหลมเป็นพระพุทธรูปยืนปางอุ้มบาทหล่อด้วยทองเหลืองปิดทองบริเวณฐานพระบาทมีดอกบัวรองรับพระบาทอยู่บนแท่นฐานแข้งสิงซึ่งก่อสูงประมาณ สี่สิบห้า เซนติเมตร ส่วนองค์พระสูง หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด เซนติเมตรเป็นพระพุทธรูปที่สร้างขึ้นในสมัยกรุงศรีอยุธยาลักษณะเด่นก็คือพระพุทธรูปปางองค์นี้มีพระพักตร์งดงามคล้ายพระพักตร์ของเทพบุตรโดยมีคนเคยกล่าวไว้ว่าพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์องค์นี้มีรูปพระพักตร์เป็นเทวดาและถือว่ามีเทพหรือเทวดาเข้ามาสิงสถิตรักษาอยู่ในองค์อย่างแน่นอน หลวงพ่อบ้านแหลมมีความศักดิ์สิทธิ์เป็นที่เคารพนับถือของชาวสมุทรสงครามและประชาชนทั่วไป มีการเล่าขานกันมาว่าสมัยก่อนเมื่อผู้ใดได้รับความเจ็บป่วยหรือทุกข์ร้อนประการใดก็มากราบนมัสการบนบานต่อหลวงพ่อความเจ็บป่วยหรืออาการทุกข์ร้อนนั้นก็พลันหายไปหรือไม่ก็ทุเลาเบาบางลงจนเป็นที่นับถือของประชาชนทั่วไปแม้แต่ชาวจีนที่เข้ามาพึ่งบรมโพธิสมภารก็พากันนับถือเป็นอันมาก พวกละครชาตรีหรือละครไทยและงิ้วที่ประชาชนหามาแสดงจะพบเห็นอยู่เสมอซึ่งว่ากันว่าพวกละครหรืองิ้วที่แสดงถวายนี้ถ้าไม่รำถ